ทานอาหารที่ต่างประเทศนะ อาจจะได้ยินคำว่า doggy bag doggy bag ไม่ได้แปลว่าถุงหมา คือเวลาเราไปทานข้าวตามร้านอาหารใช่ไหมคะแล้วอาหารมันเหลืออย่างเงี้ยอ่ะพี่แอนก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบห่อกลับบ้านมาก เอาไว้มากินต่อได้ ซึ่งในต่างประเทศนะ เวลาเราอยากจะขอถุงเพื่อเอามาใส่อาหารเอากลับบ้านเนี้ยเราก็จะพูดว่า "Can I have a doggy bag? Can I have a doggy bag?" เฮ้ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับหมาอ่ะพี่แอนก็ไปศึกษามาเพิ่มเติมนะคะ คือเขาบอกว่าสมัยก่อนเมื่อก่อนนี้เลย เวลาที่เราไปทานข้าวแล้วอาหารมันเหลือเนี่ย เราก็จะรู้สึกแบบอยากเอากลับบ้านแต่แอบเขินจังเลยอะมาขอเอากลับบ้านมันจะดูน่าเกลียดไหมนะ เอาอย่างนี้ใช้คำว่า doggy bag ก็จะหมายถึงการเอาถุงอันเนี้ยกลับไปเพื่อให้น้องหมาที่บ้านกินต่อ เออ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า doggy bag ที่แปลว่าถุงส่วนใหญ่ก็คือเอาไว้ใส่อาหารที่กินเหลือเนี่ยกลับบ้าน เหมือนเป็นคำที่เอาไว้พูดแก้เขินนักเรียนนึกออกมาอารมณ์แบบเดี๋ยวขออันนี้ห่อกลับบ้านด้วยนะคะ จะเอาไปให้น้องหมาที่บ้านกินนะคะ แต่จริงๆเรากินเองค่ะ ใครมีนิสัยเหมือนพี่แอนบ้างก็คือถ้าอาหารเหลือแล้วเหลือในปริมาณที่เรารู้สึกว่าเออเอากลับบ้านได้เราก็จะห่อกลับบ้านตลอด มีใครเป็นไหมหรือว่ารู้สึกว่าเขินที่จะขอห่อกลับบ้านมาแชร์กันหน่อยที่คอมเมนต์นะคะ เอาจริงๆพี่แอนอะชอบห่อกลับบ้านมาก เป็นคนขี้เสียดาย
ใครยังวิ่งหนีฝรั่งเพราะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้มาทางนี้คอร์ส Perfect English ของครูพี่แอน พร้อมเป็นตัวช่วยแล้วค่ะ สมัครเรียนวันนี้รับสิทธิ์เรียนสนทนากับครูชาวต่างชาติแบบสด ฟรีช้าหมดอดนะ